สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read กันอีกครั้ง คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกดวงของชาย ผู้เขย่าโลกธุรกิจ และเทคโนโลยีอย่างอีลอน มัสก์กันครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าดวงของอีลอน เราได้มาจากข้อมูลสาธารณะตามเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้รับการยืนยันจากคุณอีลอนจริง ๆ ดังนั้นบางจุดก็อาจมีความคลาดเคลื่อนบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ มาที่เรื่องของคุณอีลอนกันต่อ แรงบันดาลใจที่ทำคลิปนี้ออกมาก็คือ แอดก็อยากทราบว่าเบื้องหลังดาวเด่นในพื้นดวงของเขาส่งพลังอะไรให้เขากลายเป็นคนที่เปลี่ยนโลกได้หลายครั้งหลายหน อะไรทำให้เขาคนนี้เกิดมาเพื่อสร้างสิ่งใหม่ เปลี่ยนแปลงสิ่งเก่า และพลิกเกมให้โลกเดินหน้าไปข้างหน้าอยู่เสมอ เรามาเริ่มพิจารณากันเลยครับ เริ่มที่เรือนที่ 1 หรือเรือนตัวตน เรือนนี้มีทั้งฮาเดส ดาวเสาร์ โครนอส ลัคนา และดาวศุกร์ เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ดูน่าเกรงขาม และน่าเข้าหาไปพร้อมกัน เขาเป็นคนที่มีความขรึม ความลึก ความอดทนเป็นแกนกลางของชีวิต แต่ขณะเดียวกันก็มีเสน่ห์ มีรัศมีบางอย่างที่ทำให้คนพร้อมจะเชื่อ หรืออยากร่วมงานด้วย จุดนี้สะท้อนเป็น visionary leader ที่ไม่ใช่แค่มีไอเดีย แต่พร้อมจะกัดฟันพามันไปให้ถึงจริง ๆ ต่อมาที่เรือนที่ 2 การเงิน การหาเงิน ตรงนี้เดือดสุด เพราะมีทั้งวันคานุส ดาวอาทิตย์ และดาวพุธ นี่คือสูตรสำเร็จของผู้ชายที่หาเงินด้วยชื่อเสียง ความคิด และพลังผลักดันล้วนๆ อาทิตย์ในเรือนการเงินหมายถึง ต้องหาเงินด้วยการโชว์ตัวตน จะหลบอยู่ข้างหลังไม่ได้ พุธบอกว่ารายได้ต้องมาจากการพูด การสื่อสาร การขายแนวคิด ส่วนวันคานุสคือแรงระเบิดที่ช่วยผลักทุกโปรเจกต์ให้เกิดรายได้แบบมหาศาล ใครสงสัยว่าทำไมอีลอนถึงเปิดโปรเจกต์ใหม่ได้ไม่หยุด นี่คือคำตอบเลยครับ พลังการเงินของเขาไม่ได้มาจากงานซ้ำๆ แต่มาจากไอเดียใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เรือนที่ 4 บ้าน ครอบครัว และรากเหง้า มีจันทร์และเซอุสหมายความว่า ฐานพลังสำคัญของอีลอน คือบ้านและการสร้างฐานที่มั่นด้านเทคโนโลยี เขาอาจไม่ใช่คนที่อยู่นิ่งกับบ้านแบบคนทั่วไป แต่บ้านหรือสำนักงานใหญ่ คือพื้นที่ปล่อยไอเดีย เป็นฐานทัพของโปรเจกต์ใหญ่ ๆ อย่าง Tesla SpaceX หรือแม้แต่ xAI ที่กำลังจะเขย่าโลก AI อีกระลอก ที่เด็ดที่สุดอยู่เรือนที่ 5 การสร้างสรรค์ การลงทุน การเปลี่ยนแปลง มีทั้งยูเรนัส พลูโต อพอลลอน โพไซดอน รวมกันคือ ดวงคนเกิดมาเพื่อคิดนอกกรอบแบบสุดๆ ยูเรนัสคือเทคโนโลยี พลูโตคือการรื้อสร้าง อพอลลอนคือการขยายแบบไร้พรมแดน และโพไซดอนคือวิสัยทัศน์ในระดับอุดมคติ ใครสงสัยว่าทำไมอีลอนถึงคิดเรื่องดาวอังคาร ดาวเทียม รถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่นิวราลิงก์ที่จะเชื่อมสมองคนกับ AI นี่แหละครับ มุมนี้ล้วนๆเรือนที่ 10 เรื่องงาน อาชีพ และชื่อเสียง มีอังคารประกบเมริเดียน หมายถึงการลงมือทำแบบจริงจังสุดทาง เขาไม่ใช่คนที่คิดแต่ทฤษฎี แต่เป็นคนที่ลงมือด้วยความบ้าพลังแบบสุดขีด เรียกว่ามีไอเดียแล้วต้องเอาไปให้ถึงฝั่ง ไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวพัง อังคารตรงนี้ยังสอดรับกับเรือนสองที่มีวันคานุส ยิ่งชัดว่าพลังเคลื่อนของเขามหาศาล จุดเชื่อมโยงสำคัญของดวงนี้ Midpoint ยูเรนัสกับพลูโต ซึ่งโยงกับเรือนที่ 5 การสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลง บ่งบอกว่าทุกครั้งที่เขาลงมือทำจะพาโลกเปลี่ยนไปทีละขั้น บางครั้งดูเหมือนเพี้ยน บางครั้งเหมือนเล่นใหญ่ แต่พอสำเร็จโลกก็ต้องเดินตามเขาแทบทุกครั้ง พลังเรือน 5 ยังแรงต่อเนื่อง จะมีโปรเจกต์ใหม่อีกหลายอย่างโดยเฉพาะนวัตกรรม AI หรือการสำรวจอวกาศ รวมถึงเทคโนโลยีสื่อสาร อีลอนอาจเจอโจทย์หนัก ๆ เรื่องความขัดแย้งและเสียงวิจารณ์เพราะฮาเดสกับแซเทิร์นยังทำมุมแรง แต่เขาจะยังไปต่อได้เพราะพลังมาร์สบวก MC ไม่ยอมให้หยุด และวันคานุสจะผลักให้เขาเปิดทางธุรกิจใหม่ ๆ ต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าใครถามว่าคนแบบอีลอนมัสเกิดมาทำอะไรคำตอบคือ เขาเกิดมาเพื่อท้าทายของเก่าและเปลี่ยนโลกให้ก้าวไปข้างหน้า งานของเขาอาจไม่ใช่เรื่องสบายๆ แต่พลังดวงแบบนี้แหละ ที่ทำให้เขายอมล้มแล้วลุกใหม่ได้ตลอด เพราะหยุดนิ่งคือความตายของวิสัยทัศน์เขาจริง ๆ และนี่ก็คือโครงสร้างดวงของคุณอีลอน มัสในมุมมองของศาสตร์ยูเรเนียมประยุกต์กับ Western Astrology ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Cosmic Read เอาไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ